นี้ก้าขอถามว่านบีมูซานางอ่ะ นางอ่ะ ไปหยิบอินทผลัมหรือว่าถ่านไฟคะนักเรียน หยิบอะไรเอ่ย ดึงอ่ะ
ถ่านไฟ
อ่าหยิบถ่านไฟอ่าโอเค จริงๆแล้วนบีมูซาเราเป็นคนฉลาด นางอ่ะไปหยิบอินทผลัมแต่เสร็จทีเนี้ยอัลลอฮ์ก็สั่งให้มาลาอิกะฮ์อ่ะไปตบมือนบีมูซาเหมือนกับไปปัดหรอกไม่ถึงกับตบถ้าตบมันเจ็บก็เลยไปปัดนบีไปปัดมือนบีมูซาให้ไปเอาบาวอาปีแล้วนางก็หยิบบาวอาปีเข้าปากอ่าหยิบบาวอาปีเข้าปากก็เลยแกจะไปแหละจนถึงทุกวันนี้นบีมูซาเรานะอ่าจำดูอาก่อนเรียนของเราได้ไหมรบิชรอลีซัดรีวะยัสซิลีอัมรีวะลุอุดะตัมมิลลิซานียัฟกะฮูกอลีอ่าดูอานี้ก็เป็นที่มาของนบีมูซาอ่าดูอานี้มีความบ่งบอกว่าจะทำให้นักจะทำให้นักเรียนหรือว่าคนที่กำลังเรียนเนี่ยมีลิ้นที่ละม่อละมุหมายถึงว่าที่อ่าพูดง่ายอ่าอ่านอะไรได้ง่ายอ่าอันนี้ก็เป็นแกซ่อหรือว่าประวัติศาสตร์ที่เป็นที่มาจากดูอาอันนี้อืมเนาะโอเคต่อไปต่อไปเนาะอืมอ่ะต่อมาข้อสองอัลลอฮ์ได้ให้บททดสอบแก่มนุษย์บนโลกใบนี้เพื่อเป็นการทดสอบมนุษย์ในแต่ละบุคคลอ่าโอเคเอ่อในช่วงชีวิตที่ผ่านมาใครที่คิดว่าอัลลอฮ์ได้ให้บททดสอบเราบ้างเรารู้จักไหมรูปแบบบททดสอบของอัลลอฮ์เรารู้ไหมว่าเป็นยังไงเรียนทราบไหมเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก Dengar kak lah ni kok ya. ได้ยินกะไหมเอ่ย Dead air แล้วอ๋อโอเคสรุปพวกเราไม่เคยโดนบททดสอบเลยเหรอบนโลกใบนี้ตอนตั้งแต่เกิดมาเคยไหมเคยเคยแบบโดนบททดสอบอย่างนี้ไหม
ได้ยิน
เคย
อ่ายังไงบ้างเอาพนันเล่ามาเล่ามา
โดนรถชน
อะไรนะโดนรถชนเออใช่เขาก็เรียกบททดสอบเหมือนกันอืมอ่าแล้วก็มีใครอีกไหมเอ่ยนอกจากอภนันนอกจากอภนันมีอีกไหมเอ่ยคิดว่านี่ต้องเป็นบททดสอบแน่เลย
เจ็บป่วย
เจ็บป่วยอืออ่ะโควิดใครเป็นโควิดบ้างอ่ะใช่เลยอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของบททดสอบเหมือนกัน อ่ะบททดสอบอ่ะ
นี่จำได้อยู่ไหม
อ่ะ
ศาสนา
อันนั้นก็คือในรูปแบบของบททดสอบทุกอย่าง
องค์ประกอบศาสนามีอะไรบ้างจำได้ไหม
อะไรที่ทำให้รู้สึกว่าร่างกายของเราไม่รู้สึกมีความสุขไม่รู้สึกว่ามีความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตนั่นคือบททดสอบ
รอดไหมเนี่ย รอดไหมเนี่ยที่จะรอดเธอ อืมไม่รอดอีกอย่าง
ทั้งด้วยร่างกายและจิตใจ ถ้าเรารู้สึกหม่นหมองไม่มีความสุขนั่นก็คือบททดสอบ
ครูครูก็งงนะ สอนไปแล้วก็ลืมบางอย่างที่อยากตายเป็นครูบ้าง
อืม ซึ่งคนเราก็ไม่มีใคร perfect หรอกเนาะ
ก็งานจะตัดที่เหรอรีบคืน
ก็คือจะต้องโดนบททดสอบกันทุกคนเพราะว่าอัลลอฮ์จะวัด
นะรีบคืนมาเลย อ่ะทีนี้ก็
จะวัดว่าเราเนี่ย
อ่าแล้วก็จะมีการตอนแรกคือจะ
ขนาดไหน
test สองเรื่องด้วยกัน
เวลาลำบากขึ้นมาเราจะนึกถึงใคร
ทางนู้นก็ไปเกี่ยวกับศาสนาสากลแล้วก็เกี่ยวกับ
อ่าประมาณนั้นอ่ะ ต่อมาข้อสามผู้ที่อัลลอฮ์รักคือผู้ที่อัลลอฮ์มักจะให้บททดสอบบนโลกดุนยาแก่เขาใช่
ประวัติของ พุทธเขาเรียกว่าพุทธประวัติก็คือ ความเขาเรียกว่าอะไรประวัติเกี่ยวกับศาสดามุฮัมมัดศาสนาพุทธ
จะให้แค่บนโลกดุนยานะเกียนเพราะว่า
เนาะซึ่งทุกอย่างครูได้
พอเราโดนบททดสอบบนโลกอ่ะอัลลอฮ์จะดูความทนทานของเราว่าเราจะนึกถึงเขาไหมถ้านึกถึงเขา
อธิบายได้เล่าไปแล้ว นะโอเคคราวนี้จะเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรวันนี้จะเป็น
บนโลกถัดไปก็คือโลกกูโบและก็โลกอาคิเราะห์เนี่ยเขาก็จะสบายขึ้นสวรรค์
สอบได้ดีว่านักเรียนฟังมันมันมันเป็นคำตอบได้ดีส่วนหนึ่ง ว่านักเรียนได้ฟังครูอธิบายไปไหม
แต่ถ้าเกิดว่าคนคนนั้นโดนบททดสอบแล้วแต่ก็ไม่ได้นึกถึงอัลลอฮ์เลยอะไรอย่างเงี้ยกลับ
ก่อนหน้า นักเรียนได้กลับไปทบทวนทั้งหมดไหม นะแล้วก็ครูมั่นใจมากๆว่า
ทำร้ายตัวเอง เหมือนกับ
ต้องมี
โควิดมาเนี่ยธุรกิจล้มละลาย
หลายคนอันนี้คือคาดหวังจริงๆนะคาดหวังแล้วก็
ทำยังไงก็เลยไปฆ่าตัวตาย
มันมันเห็นมันเห็นถึงความความเป็นจริงในอนาคตไม่รู้ว่าครูคาดหวังเยอะไปหรือเปล่า
เพราะว่าไม่อยาก ไม่อยากยังไงล่ะ ไม่อยากจะไป
คาดหวังว่าต้องมี
หาเงินเพื่อมาชดณส่วนส่วนนี้แล้วคนที่ลำบากก็คือลูกหลานเราที่จะต้องชดใช้
ในห้องเราอะได้เต็ม เรามาดูก่อนว่า คาดหวัง
ณ
เกินไป
หนี้สินตรงนั้นซึ่งสร้างความลำบากขึ้นด้วยซ้ำสู้เราทำงานแล้วก็เก็บเงินไปโปะหนี้ดีกว่าที่ต้องทำให้คนด้านหลังของเราเนี่ยต้องมาลำบากอืมเนาะ
นะทุกคน ช่วยสร้างความหวังให้ครูสำเร็จด้วย ครูกดดัน กดดันนักเรียนนะ อ่ะโอเคมา เดี๋ยวส่งลิงก์ไปเลย
อ่ะอันนี้ก็อยากให้
วันนี้อาจจะแบบเทสก่อนเนาะแล้วก็ครูอาจจะยังไม่
พวกเราเนี่ยเวลาเจอบททดสอบอะไรเนี่ยก็ขอแบบ
เขาเรียกว่าไม่เฉลยยังไม่เฉลยให้เราฟัง
อยากให้นึกถึงอัลลอฮ์ไว้อันนี้ก็คือบททดสอบนะอ่าต่อไปข้อที่สี่ผู้ศรัทธา
ขอ
มักมีชีวิตที่มีความสุขทั้งจิตใจและชีวิตความเป็นอยู่จริงผู้ศรัทธาในที่นี้ก็คือ
test test นี่เป็นการแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ย่อจะเชื่อฟังอัลลอฮ์ตลอดจะ
สอบสอบเขาเรียกว่าอะไรวะ
หมายถึงว่าเวลาโดนบททดสอบก็นึกถึงอัลลอฮ์จะไม่หันหลังให้กับอัลลอฮ์หมายถึงเวลา
ซักฟอก ให้ดูซักฟอก แล้วก็ย้อนกลับ
ครอบครัวล้มละลายอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็จะไม่ฆ่าตัวตายอย่างช่วงโควิดแรงๆมาตอนแรกๆอ่ะ
ย้อนกลับ ซักฟอก นักเรียน ถ้านักครูเข้าใจนะว่าถ้าเราเปิดกล้อง
ตอนแรกๆเลยที่เข้ามาเมืองไทยอ่ะอืมนักเรียน
เน็ตแบตแบตแบตโทรศัพท์เรามันจะแบบไปเร็วมาก
จะมีข่าวข่าวหนึ่งที่มีคนโดดตึกตายอ่ะ
นะครูคุณไปทราบ เขาเรียกว่าข้อเสียของการเรียนในในเขาเรียกว่าใน Google Meet ถ้าเราเปิดกล้องแบตของเราจะเสื่อมลงแล้วก็จะแบบ
อ่าเขาก็โดดตึกตายเพราะว่าครอบครัว อ่าธุรกิจของเขาล้มละลายอันนี้ก็คือเป็นการแก้ปัญหาผิดผิดเนาะ
แบตแบตจะจะเสีย
อ่าถ้าเป็นเราเราจะทำยังไงคะนักเรียนสมมุตินะสมมุติยังยังไม่เกิดขึ้นจริงกับเรานะ
เพราะว่าคือแบตจะหมดเร็วมาก ทีนี้ ขอคุยก่อนนะคุยแบบเปิดใจนะ
ธุรกิจครอบครัวของเราล้มละลายอ่ะเราจะทำยังไง
ครูจะไม่ให้เราครูยังจะยังไม่ให้เราเปิดกล้องก็ได้
ทำยังไงจะแก้ปัญหายังไงให้กลับมาฟื้นฟูธุรกิจตรงนั้นอีกครั้งได้
แต่ขอให้เราสัญญากับครูได้ไหม ว่าทุกคนจะมีอามานะจะทำตาม
เออ ใครสามารถตอบได้ไหมเอ่ย
ความถูกต้องไม่มีใครไปสวปดูหนังสือไม่มีใครไปสวปใน
ตอบได้บ้าง
Google ไม่มีใครไปสวปดู
ติ๊กตักติ๊กตัก
ในสื่อใดๆทั้งสิ้น
อย่างเช่นเวลาเราโดนบททดสอบอ่ะ
เราจะทำข้อสอบด้วย
อย่างอัฟนันบอกว่าโดนรถชนอะไรเงี้ย
เขาเรียกด้วยพละกำลังที่เรามีอยู่ในตอนนี้
อัฟนันทำยังไงหลังจากโดนรถชน
เราจำแค่ไหนเราจะตอบตามนั้นโดยที่ว่า
เวลารู้สึกปวดแผลตอนกลางคืนอ่ะอัฟนันทำยังไง
เราจะไม่อายว่าเราได้น้อย แต่เราจะทำ
ไม่รู้สลบไม่รู้ตัว
เรียนสัญญากับครูได้ไหมว่าทุกคนจะรักษาอา
สลบอยู่ดีๆก็คืออยู่ที่โรงพยาบาลแล้วใช่ไหม
มานะตรงนี้ ได้ไหม
เดี๋ยวเราหรอ อืม
ครูสัญญานะ
อ่าก็ดีดีดีแต่ก็คนที่โดนบททดสอบอ่ะคือดีนะ
โอเคนะทุกคนเลยนะ ในที่ตอบครูก็ไม่ใช่แต่ครู
เป็นแบบโน้ต
ครูให้เรียกว่าอะไรอะให้สิทธิ์กับเราโดย
จะทำให้เรานึกถึงแต่อัลลอฮ์ไงทำให้ชีวิตเราไม่เหลิงไปในทางที่ผิดอ่ะ
เราแต่ครู บอกได้เลยว่าต้องรักษามารยาท
อยู่ก็นึกถึงมีสตินึกถึงแต่อัลลอฮ์อย่างเดียวคนที่โดนบททดสอบอะนะ
เพราะเรามานั่ง ครูจะให้
ส่วนคนที่ไม่โดนบททดสอบเนี่ย
ไปด้วยนะเข้าไปแต่ไม่ไม่รู้คำตอบ
ใช่ว่าจะ
ถือว่าเป็นการ
ไม่นึกถึงอัลลอฮ์คือเขาก็ดี
ทุจริตในการโกง
อัลลอฮ์ก็คงเล็งเห็นว่าเออคนนี้ก็นึกถึงแต่เราเนาะก็อย่าไปทดสอบเลยอะไรเงี้ยก็คือผ่านไปแล้วประมาณเนี้ยอืมจากนั้นก็
โกงเพื่อนด้วยโกงครูด้วย ตรงนี้คือเราต้อง รักษา ตรงนี้ให้ดี อย่ามองข้ามว่ามันเป็นเรื่อง
มันจะมีอยู่หลายแบบแหละของบททดสอบอ่ะแต่ถ้า
ง่ายๆเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องใหญ่
นักเรียนคิดว่า
นะโอเคนะ
มนุษย์เราอ่ะ
อินชาอัลลอฮ์นะทุกคน
มีบททดสอบดีกว่าหรือไม่มีดีกว่า
นะสัญญานะ
นักเรียนคิดว่ายังไง
โอเคไหมอินชาอัลลอฮ์
อันนี้ไม่มีถูกไม่มีผิดนะ
ได้ยินนะ
ก็คือตามความคิดของเราเลย
เออโอเคอ่ะมา อืม
มีบททดสอบดีกว่าไหมหรือว่าไม่มีบททดสอบดีกว่า มีหรือไม่มีดีกว่า อ่ะถ้าใครถ้าใครบอกว่ามีกดหนึ่งนะ มี ถ้าใครบอกว่าไม่มีอ่ะไม่มีกดสอง
โอเคนะโอเคนะโอเค
กดสองนะ
ไม่ทำเรื่อง
มีดีกว่าอันไหนไม่ดีกว่า
โอ้
Dengar tak ni นักเรียน Okey, dengar kak tak ni? ได้ยินเนาะ Dengar tak? Dengar tak?
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมหรือว่าชิวชิว ชิวหรือเปล่า ตื่นเต้นหรอ ไม่ชิวใช่ไหม
เน็ตล่มเน็ตล่ม
จากการที่เราบอกว่าตื่นเต้นมันเป็นคำตอบได้ว่า เรากำลังจะทำโทษจริงๆนะ เออเรากำลังลุ้น กับ สิ่งที่ครูกำลังจะ ทำให้กับพวกเราไม่ใช่ว่าแบบ
โอเคได้ยินกะไหม
ไม่ไม่ อะไรหรอก
ได้ยินกะ
ได้ยินค่ะ
อืม
มา
แล้ว
ตรงนี้
เออ สรุปว่า
แรก
คำถามสุดท้ายวันนี้ละเออจะไปละโอเค สรุปว่า เราเนี่ย ถ้าเกิดว่า ถ้าอัลลอฮ์ให้บททดสอบดีกว่าหรือว่าไม่ดีกว่า
ไม่บอกไม่รู้ไม่ใช่หรอ
ยังไงเอ่ย
ทำไมอ่ะ เอาไปในไลน์คุณเราจะแกนในไลน์เลย
ดึงอ่ะเหรอ หรือว่าเรายังไม่เข้าใจโจทย์
ได้ยินอ๋อ
ได้ยินได้ยิน
อ๋อ โอเค
ใครก็ได้ช่วยส่งในไลน์ให้ครูดาหน่อย
อ่าโอเค
ส่งในไลน์ให้ให้ให้ในไลน์นักเรียน
เริ่มเริ่มจะมีคนคนที่นอกห้องเราเข้ามาก่อกวนแล้วนะคะรู้สึกว่ารู้สึกว่าไม่ปลอดภัยแล้วนะคะ
นะ ตำรวจมีมาดู
ห้องเรามีแฮกเกอร์หรือเปล่าในห้องเราเนี่ย
เราก็ไม่ได้หรอ
คือคนนั้นไม่เคยมาเรียนไม่ใช่อยู่ไม่มีรายชื่อห้องเรานะ แต่ว่ากลับเข้ามาได้อะเขาทำยังไงคะนักเรียนน่ากลัวจังเลยฮามิน
อัฟนันมันเก่งกะ
แล้วทำไมเขาเปลี่ยน
ตอบครูด้วยนะว่าทุกคนสามารถเข้าได้ไหม
เปลี่ยนชื่อแบบนั้นล่ะ ไม่เอาไม่เอาเอาคนนั้นตากิได้มาเช็คชื่อได้มา tengok YouTube Ha ha siap kok เธอพี่โยนี่ไปสืบมา
ตอนนี้ รัชนีเข้ามาแล้ว ตอนนี้นะ
อืม เดี๋ยวแบบนี้คำถามสุดท้ายเนี่ยก็คือเป็นตัววัดว่าเราอ่ะตั้งใจฟังหรือเปล่า
สุมัยยาเข้ามาแล้วสุไบนีเข้ามาแล้ว
<laughs> ที่เรียนมา
ไรนีเข้ามาแล้ว
คือแบบนอกคือกะถามว่า
กาตินีเข้ามาแล้วสุไบดาเข้ามาแล้ว
ในระหว่างที่
มัสนันเข้ามาแล้วมุสละเข้ามาแล้ว
ชีวิตมนุษย์คนหนึ่งอ่ะ ได้รับบททดสอบจากอัลลอฮ์
ไวซิตีเข้ามาแล้วรัตนานเข้ามาแล้ว
กับไม่ได้รับบททดสอบเลยอันไหนดีกว่าในความคิดของเรา
รัศมีเข้ามาแล้ว ถ้าหากมีก็แฝงแฝงแฝง
อ่า ตอบแค่นี้เอง
มีบททดสอบดีกว่า
มา แฝงแฝงแฝง
อ่ามีมีมีกฎหนึ่งนะมีกฎหนึ่งถ้า
ใครอ่ะ แจ้งชื่อให้ครูด้วยนะครูอาจจะไม่ทราบ
ไม่มีก็คือกฎสองนักเรียน
อ่ะอดีละเข้ามาแล้ว
อันไหนดีกว่า
รัศนีเข้ามาแล้ว
อืมส่วนใหญ่ตอบหนึ่งนะส่วนใหญ่ตอบหนึ่ง
อ่านาริซาเข้ามาแล้วนาริซา
โอเคมีดีกว่าเนาะ
ฟาตินี เอ่อนิสมามารี
น่าเฮ้ไม่เอานะเกมไม่เล่นแบบนี้
ปิตินุเตียนามูนาแล้วก็อารีนา
มาริยะสวยอยู่ เอาพนันเนี่ย
มีอีกไหม
เอาพนันใช่ไหมมาริยะ
มีอีกไหมที่
Afnan Kak.
เข้ามาแล้ว
เฮ้ไม่เอาไม่เอา เทอมที่แล้วเธอรู้ไหมโดนกะโดนของห้องสามทับสิบเอ็ด คือมาแบบนี้แหละ
เข้ามาเรื่อยๆอ๋อ
เขาตั้งตั้งเป็นชื่อตั้งเป็นชื่อชื่อกะเลยอะไรอย่างนี้แล้วเขาก็แบบ
นักเรียนที่เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้มีใครเข้ามาเอ่ย
บอกความเคลื่อนไหวของสตอรี่กะทั้งหมดอ่ะก็เขารู้ทั้งหมดอะไรเงี้ย
อ่านักเรียนขานักเรียน ลิงก์ที่ครูส่งไปใน
กะก็เลยเอ๊ะรู้สึกว่าอืม
ในแชทนักเรียนนะ
รู้สึกว่าไม่ปลอดภัยอ่ะก็เลยเอ๊ะออกดีกว่าเลยแต่ว่ามันเป็นภาพสุดท้ายอ่ะเหมือนเขา
ไปที่ลิงก์ตอนนี้ครูกำลังจะทดสอบ ใหม่ ตั้งแต่สัปดาห์ที่หนึ่ง
จะเซอร์ไพรส์อะไรเราหรือเปล่า
เรากดไปไปที่ลิงก์ตรงนี้แล้วก็เขียนเลขที่เขียนชื่อนามสกุลเนาะ
เออ โอเคโอเคก็สรุปวันนี้เนาะง่ายๆเนาะสองสไลด์สวยๆอ่ะ
เดี๋ยวเราจะเริ่มไปด้วยกัน
นักเรียนมีคำถามเกี่ยวกับงานหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อกี้มีเพื่อนของเรามาถามเหมือนกัน
นัทนิชา
ห้องไหนเอ่ยห้องอ่าเนี่ยซูไฮดาถามว่า
มาแล้ว มาเรีย
กะตอนถ่ายคลิปดูสคริปต์ได้ไหมเอ่ย
ใครยังไม่ได้เข้ามา
ดูได้ค่ะนักเรียนดูได้ดูได้ ดูได้เต็มที่
แปด
ก็จำกัดแค่เอ่อ
ยี่สิบ
ความยาวคลิปกับตรงต่อเวลาดูดูสองอย่างนี้
รวมทั้งหมด
แล้วก็อีกห้องนึงอ่ะเขาบอกว่า
เก้า
กะ
อีกสามคนใครยังไม่ได้เข้า
คือเรื่องเดียวบทเดียวอ่ะมันไม่ถึงห้านาที
อีกสองคน
แล้วกะก็บอกว่าเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
อีกสองคน
ถ้า ในหนึ่งเรื่องเนี่ยก็คือไม่ถึงห้านาทีอ่ะหนูเพิ่มไปอีกบทที่สองอ่าเพิ่มยังไงก็ได้ให้มันอยู่ในเรทของเวลาห้านาทีหนึ่งวิขึ้นไปจนถึงสิบนาที
กะ
อืม ค่ะ
แล้วถ้าเราเพิ่มอย่างอื่นได้ไหม
ได้ได้นักเรียนได้แต่ขอให้อยู่ในขอบเขตนะขอให้อยู่ในขอบเขต
ไหม นักเรียนเข้ามา
เพราะว่าบางคนก็มาบอกว่ากะเนื้อหาน้อยมากก็คืออยู่ในสิบสิบนาทีในคลิปสิบนาทีมันรู้สึกว่าน้อยไปอะไรเงี้ยเออก็เอาความรู้เพิ่มเติมเข้ามาได้แต่ขอให้อยู่ในขอบเขตอะไรเงี้ย เอ่อถ้าเกิดว่าเราเรียนเรื่องเกี่ยวกับอัลกาฟีอะไรเงี้ยเราจะเอาบทสวดของคัมภีร์ไบเบิลมาอ่ะไม่ได้ไม่ได้มันคนละเรื่อง ประมาณนั้น
เก้าสองห้า
มีอีกไหมเอ่ยคำถาม
แปดยี่สิบเอ็ดยี่สิบสี่ไม่หกเจ็ดยี่สิบแปด
มีอีกไหมเอ่ย
แปดเก้าสามสิบอีกคนนึง
ก็คิดว่าห้องเราเข้าใจนะห้องเราอ่ะเข้าใจไม่ไม่ค่อยจะมีคำถามเท่าไหร่หรือว่าไม่อยากถาม <laughs> หนูต้องถามนะกลัวว่าส่งงานมาผิดแล้วมันจะมีผลต่อคะแนน
มีใครยังไม่เข้าอีกไหมเดี๋ยวคุณกดเลยนะ
เกณฑ์รู้ไหมคะแนนอ่ะต้องยี่สิบคะแนนนะ
กดแล้วนะ ไม่รอแล้วนะ
ถ้าไอไอตัวคะแนนยี่สิบเนี้ย
แค่ครูตามไม่เป็นวาเลย
จะไปเสริมให้เราได้เกรดสี่นะ
ก่อนที่จะเริ่มข้อสอบ
คือง่ายๆถ้าเราไม่ส่งอ่ะเกรดสี่อ่ะก็คือไม่มีสิทธิ์ได้อ่ะนักเรียน
อ่านดูอาก่อนไหม อ่านดูอาทุกคนอ่านดูอานี้
อืมประมาณนั้น
เดี๋ยว
ไม่มีแล้วเนาะถ้าไม่มีแล้วกะก็จะไปแล้วนะโอเคโอเคเพราะว่า
ไม่เลย
ความเสถียรภาพด้านอินเทอร์เน็ต
กะกะ
มีอะไร
ย่อย่อ
กะเช็คชื่อมากอะ
ฟานฟานทำไมฟานเพิ่งมาล่ะ
ในส่วนตรงนี้นะตรงนี้มันจะเป็นการบ่งบอกถึงความตั้งใจของเราในระหว่างที่
เจ
เดี๋ยวนะคนที่มาสายมี
ครูได้ ในระหว่างที่ครูได้สอนเราหนึ่งสัปดาห์เนี่ย
นฟอานฟอามาแล้วยังนฟอา
สองสัปดาห์เต็มๆ
มาแล้ว
โอเค
มันจะเป็นกระบอกเสียงมันจะเป็นการ
นฟอามาแล้ว
ตอบครูได้อย่างดีเลยว่าเราตั้งใจเรียนเราตั้งใจฟังเรากลับไปทบทวน
อืม แล้วก็ใครอีกเนาะอัฟนานมาแล้วเนาะอัฟนาน
จริงๆไหม นะตรงนี้ขอให้แบบคำตอบที่เราตอบ
โอเค ไอมี่ไอมี่มาแล้วยังเอ่ยไอมี่
มันสร้างแรงบันดาลใจกับครูกับนักเรียนที่จะ เขาเรียกว่ามีมีกำลังใจที่จะเรียนต่อนะตรงนี้มันสามารถตอบ
ไอมี่ยังเนาะสรุปไอมี่ขาดเนาะวันนี้นะ
ตอบเขาเรียกว่าให้กำลังใจครูได้แล้วก็ให้กำลังใจตัวเองได้เนาะโอเคขอให้ทุกคนโชคดีนะโชคดีกับคำตอบที่ครู
โอ้แล้วชื่อก็ไปเด้งในกลุ่มประเดี๋ยวอ่ะโอ้ย น่าสงสาร อ่าซูไฮดาซูไฮดามายังเอ่ย
มาแล้วค่ะ
โอเค
เลือกแล้วนะ โอเคนะไปนะ
อ่าน้องฟานมาแล้วเนาะน้องฟาน
มาเลยกะ
ไป
โอเค
ไม่เห็นไม่
สรุปเอ่ออีกคนนึงสุดท้ายสัญญาสัญญามาแล้วยัง
ไปแล้ว ไม่ไม่ถ้าถ้ายังไง
มาแล้วค่ะ
ก็
โอเคสรุปมีขาดใช่ไหมวันนี้มี
ถ้ายังไงมีปัญหาอะไรก็เข้ามาใหม่
กะกะสุนิตามาด้วย
สุนิตาเลขที่เท่าไหร่เอ่ย
เลขที่สิบสี่ค่ะ
ก็ไปกู
หกสิบเหรอกะได้ยินหกสิบ
สิบสี่กะ
อ๋อสิบสี่
โอเคมามา
สุนิตาใช่ใช่โอเคเช็คให้แล้วสรุปมีคนเดียวเนาะที่ขาดเนาะมี เอ็นนนี่นี่นี่ กาปอขนาดไม่ต้องเช็คชื่อมาเหรอ มาริยามาโอเค ไม่ต้องเช็คชื่อให้อัฟนัน จริงอัฟนันไม่เอาไม่เอาไม่ทำแบบนี้ กะโดนมาห้องหนึ่งละไอ้เรื่องแฮกเกอร์แบบเนี้ย ไม่ใช่ห้องไม่ใช่ห้องเรานะก็แต่ก็มีห้องอื่นเข้ามาแอบแฝงอะไรเงี้ยน่ากลัวแล้วก็แบบมาพูดเรื่องส่วนตัวของเราอู้ยิ่งน่ากลัวใหญ่เลยอัฟนันอย่าเอาไปเป็นแบบอย่าง อืม โอเคไม่มีคำถามแล้วนะคะนักเรียนก็อัลฮัมดุลิลละห์ถือว่านักเรียนตั้งใจแล้วก็ เอ่อขยันในการ ฟังเนาะวันนี้โอเคสำหรับวันนี้ก็สกาเลียนวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
หมดแล้วกะ